สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายน ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์คือท่านที่ทราบวันที่เกิด เดือนเกิด ปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดเกิด หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตาดูดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว พื้นดวงชะตาของท่านมีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ก็เรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ ความแม่นยำในการทำนายดวงชะตา ตัวดวงชะตาแบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศีนะคะ กลุ่มชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมีดาวประจำตัว คือดาวอาทิตย์ เลขศาสตร์เป็นเลขหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ก็มีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นทั้งดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาววาสนาด้วยนะคะ ราศีสิงห์เป็นชาวธาตุไฟ มีทั้งนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟนะคะ ส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นบุคคลที่มีนะคะ บุคลิกท่าทางนะ เป็นคนที่ใจร้อน เอาแต่ใจตัวเอง มุทะลุดุดันนะ ชอบกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะคะ ใจนักเลงไม่ยอมคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในด้านดีก็เอ่อเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในชีวิตนะคะ แล้วก็มักจะเป็นผู้ที่รับชัยชนะอยู่เสมอนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่ในด้านเสียมักจะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะคะ ใช้อารมณ์เหนือเหตุและผล จึงมักจะเสียเปรียบบุคคลอื่นอยู่เรื่อยๆนะคะ วิธีแก้ไขของชาวราศีสิงห์ก็คือให้หมั่นฝึกนะ นั่งสมาธิ ฝึกการยับยั้งชั่งใจนะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เพราะว่ากลุ่มชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นคนที่เรียนรู้ได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ถ้าปรับความแข็งกระด้างในตัวเองลงมาบ้างนะคะ แล้วก็กลายเป็นคนที่อ่อนโยนบ้างนะ จะทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้านะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ดาวราหูสถิตแล้วก็โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ เป็นภพเรือนที่ สิบ ภพกรรมะของชาวราศีสิงห์เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง อิทธิพลแล้วก็อานุภาพของดาวราหูในภพเรือนเนี้ย ส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านของกรรมะนะคะ การงาน อาชีพนะคะ กิจการงานที่ทำ หรือว่าท่านใดที่ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ก็ ในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ หรือว่าเงินทองรายได้ที่มาจากในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ถ้าหาก ดาวราหูนะโคจรอยู่ในภพกัมมะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนทุสถานภพนะคะ อยู่ในตำแหน่งเป็นนิจเป็นปะนะ อิทธิพลของราหูก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของการงานกิจการต่างๆ ของชาวราศีสิงห์ก็มีอุปสรรค มีปัญหาเกิดความยุ่งยากนะคะ ในกิจการงานที่ทำฝืดเคืองนะคะ หรือว่า ถูกใส่ร้ายป้ายสีจากกลุ่มนะสายงานที่ทำ นะถูกเพ่งเล็ง ถูกจับจ้องจับผิด นะแต่ถ้าหากพื้นดวงชะตาดวงเดิมของชาวราศีสิงห์ ดาวราหูสถิตอยู่ในตำแหน่งดีเป็นศรีแก่ลัคนานะคะในภพกัมมะนะในเรื่องของการงานกิจการต่างๆเนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะได้ปรับเงินเดือน หรือว่ากิจการงานที่ทำมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็หากท่านใดที่ ไปสอบชิงทุนนะหรือว่าสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสได้รับเลือก นะคะหรือว่าหากคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะก็มีโอกาสนะคะในเรื่องของการได้รับนะคะการคัดเลือก ดาวราหูนะหากสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์บางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจ นะคะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับงานนะสิ่งผิดกฎหมายได้ แต่ถ้าหากพื้นดวงของท่านเนี่ยมีดาวสุภเคราะห์นะคะดาวสุภเคราะห์ก็อย่างเช่น ดาวเอ่อ ดาวจันทร์นะคะดาวพฤหัส นะคะดาวศุกร์สนับสนุนส่งเสริมในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านเนี่ยนะคะในเรื่องของการงานนะกิจการงานที่ทำก็จะได้รับความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้า ตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราหูจะมีการโคจรนะคะจากราศีพฤษภตรงนี้นะคะ ไปสู่ภพเรือนนะที่ ตรงนี้นะคะราศีเมษนะคะเป็นภพเรือนที่เก้าภพเรือนสุภะของชาวราศีสิงห์ภพเรือนสุภะก็จะหมายถึงในเรื่องของ เอ่อ คุณงามความดีนะคะครรลองชีวิตนะคะการ ใช้ชีวิตอย่างสงบนะคะเรียบง่ายชื่อเสียงหรือว่าการใช้ชีวิตภายในบ้านที่อยู่อาศัยการดำเนินชีวิตการเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือว่า ชื่อเสียงนะคะ ดาวราหูอยู่ในภพเรือนสุภะอิทธิพลของราหูส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านของจิตใจก็ทำให้เกิดความสุขความพอใจในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่อยากทำอยากท่องเที่ยวนะคะหรือว่ามีโอกาสได้เดินทางนะคะเข้าร่วมกิจกรรมนะการท่องเที่ยวหรือว่า กลุ่มชาวราศีสิงห์ก็ในเรื่องของจิตใจนะคะ ก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ มีจิตใจที่มีเมตตาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าหากราหูอยู่ในตำแหน่งเป็นสีนะคะ แก่ลัคนาเนี่ยนะคะ ทำให้บุคคลนั้นอาจจะมีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรได้ด้วย ในเรื่องของการพนันได้ด้วย ดาวราหูนะคะ ถ้าหากมีนะคะ เจ้าเรือนทุกสถานภพนะคะ อิทธิพลส่งผลในเรื่องของจิตใจของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของคำพูด การกระทำ แสดงถึงในเรื่องของอารมณ์นะคะ รุนแรง หรือว่าความมัวเมา ความลุ่มหลงนะคะ ถ้าหากเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเที่ยวนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ชอบเที่ยวเตะเดินทางบ่อย หรือว่าลุ่มหลงในอบายมุขต่างๆนะคะ หรือว่านิสัยเกเร หรือว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะได้เที่ยวนะคะ หรือว่าคบค้าสมาคมกับบุคคลนะคะ ที่ทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ หมกมุ่นนะคะ หรือว่ามัวเมานะคะ ท่องเที่ยวนะคะ ในสถานที่บันเทิงได้ด้วยนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ ดาวบาปประเคราะห์นะคะ ซึ่งมาสัมพันธ์กับดาวราหูนะคะ ส่งผลในเรื่องของอ่าความเสื่อมเสียชื่อเสียง กิตติยศให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็เป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางให้นะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็สามารถตรวจดวงชะตานะคะ ดูดวงชะตา ดูพื้นดวงของท่านนะคะ ว่าดาวราหูสัมพันธ์กับกลุ่มนะคะ ดาวบาปประเคราะห์หรือว่าดาวสุภเคราะห์ของท่านหรือเปล่านะคะ เป็นการระวังในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางเป็นการนำทางให้สำหรับกลุ่มชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ